โอเคค่ะแล้วมาถึงสินค้าอีกตัวหนึ่งนะคะที่ต้องบอกว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นคือตัววีนูนั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกว่าวีนูตัวนี้นะคะนอกจากเขาจะมีส่วนผสมที่มาจากสมุนไพรนานาชนิดเยอะแยะมากมายแล้วทีเด็ดของเจ้าตัวนี้นะคะอยู่ที่สปปรรพคุณนั่นเองนะคะเราทานเนี่ยวันละสาถึงสปั๊มเท่านั้นนะคะแต่ต้องบอกว่าสปปรรพคุณมหาศาลเลยเพราะว่าตัวเขาเองช่วยควบคุมการอักเสบของร่างกายเรานะคะสามารถควบคุมยังไงนะคะเวลาร่างกายเราอักเสบ มันจะมีอาการแสดงออกมาไม่ว่าจะเป็นการปวดบวมแดงร้อนนะคะที่มาจากโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกานะคะปวดข้อเข่าลูมาตอยนะคะอ่านลุกก็โอ้ยนั่งก็โอ้ยนะคะโรค SLE โลก LE, โรคพุ่มพวงนะคะผิวหนังอักเสบบวมแดงสิวอักเสบสเก็ดเงินนะคะโรคกระเพาะหรือบางทีร้อนในเนี่ยก็ใช่เช่นเดียวกันนี่คืออาการที่ร่างกายคุณบอกว่าฉันอักเสบนะนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ ก็จะช่วยได้นะคะและมากกว่านั้นค่ะสําหรับบางคนอาจจะบอกว่าร่างกายเราไม่ได้มีการสแสดงการอักเสบออกมานะแต่มันไม่ได้หมายความว่าร่างกายเราไม่อักเสบนะคะเพราะว่าภายในเราก็อักเสบได้โดยเฉพาะหลอดเลือดนะคะที่มาจากโรคเรื้อรังต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันนะคะส่งผลต่อหลอดเลือดเราโดยโตรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงต้นทุนในการดูแลก็ถูกกว่าการรักษาค่ะและมากกว่านั้นค่ะคุณไม่ได้ซื้อไปแค่ผลิตภัณฑ์ค่ะแต่คุณได้นวัตกรรมด้วยซึ่งต้องบอกว่านวัตกรรมนี้ค่ะ ถ้าเราทานยาเม็ดยังดูดซึมไปใช้ได้แค่20กว่าปร์เซนต์ถ้าเราฉีดยายังดูดซึมไปใช้ได้แค่70กว่าปร์เซนต์แต่นวัตรกรรมที่อยู่ในวีนูขวดนี้นะคะเป็นนวัตรกรรมที่จะดูดซึมไปใช้ได้ถึงเกือบ90เเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากสุขภาพดีทานวีนูนะคะ